มึงมาอยู่กับกูเด้อ กูบ่เอานำมึงได้ มึงมาอยู่นำกูเด้อ กูบ่เอานำมึงได้
วิ่งไปไหนกันก็ไม่รู้ ยายก็เลยถ่ายไม่ทันเลยทีนี้ ถ่ายพี่เต็มยืนดูดีกว่า จะรอให้มันมาเนี่ยนะ ยายว่าพี่เต็มวิ่งไปเลยดีกว่าไหม หายเลย
พอดีมันเปลี่ยนละหมู มันบ่หดน้ำ ไปง่วงกินได้เลยที่มันอ่อน
ไหนพี่เฉาก๊วย
มันดำแล้วแน่เลยเอาคิดนะ หันมาไกลๆ จังหู เอาขนุนน่ะ
เอาคันแนมเห็นนี่ เบิ่งในกล้องก็ยังยากอยู่ ว่ามันมืดไปหมด มาวิ่งมาลงมา วิ่งลงมา ยายจะถ่ายรูปให้ เออ ไอ้วัวมา วัวมา
บักหมาใหญ่มา ไอ้หมาใหญ่มา มันเป็นตัวเดียว ยายเต็มกลัวครับยาย
ขนุนไม่นะ
ไม่ไปไล่เขานะ ไม่ไปไล่เขานะ ไม่โดนไปก่อนเขาได้ เออ ไม่ไปนะ เออ พี่เต็มไม่ไป ไม่ไปแล้ว พี่เต็มไม่ไปหรอก เดี๋ยวดูตะบอง
เออ งัวขาวจั๊วะ
ตีหูโป๊กโป๊กโป๊ก ปุ๊กปุ๊ก จำไว้ให้ดี ปุ๊กปุ๊ก จำไว้ให้ดี อย่าไปไล่เขานะ ขนุน ขนุน ไม่เอา ไม่เอา ขนุน ปุ๊กปุ๊ก ก็จำไว้ให้ดี ปุ๊กปุ๊ก ก็จำไว้ เออ ตัวน้อยงามเนาะ อู้ งัวน้อย งัวน้อย
งัวขาวดีเนาะ สวย
ตัวน้อยงามงาม เออ งัวน้อยเห็นไหมเนี่ย งัว
โอ้ย จังนั้นมาเบียดยาย จักว่าย้านมันยังอะเต็มนี่ เอา เริ่มถ่าย ไปเลยยายถ่ายรูปให้นี่
ลงไป ลงไป ไปวิ่งเล่นไป วิ่งเล่นเดี๋ยวพากลับบ้าน ไปวิ่งเล่นก่อนไป